ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับของเล่น ไดโนโอ้ no buffalo แล้วก็ dog นะคะ นี่ นี่เปิดแบบนี้ เนี่ยหมาวิ่งในทะเลทรายในชายหาด อ๋อมันเดินไม่ได้ด้วย ไหน อ่า แล้วก็มีพี่ buffalo พี่ควายเดินไปแล้วแข็งแรงสุดๆเลย พี่ควายเดินในทราย อ้าวหงายท้องไปเรียบร้อยแล้วจ้า แหม dog dog สีแดงของเรา นั่งในหลังพี่ควายดีกว่าเนี่ย อืม ว้าว เดี๋ยวมาขี่หลังพี่ควายเหมือนกันดีกว่า อืม นี่ ว้าว อย่างเท่เลยน้องๆดูดิ นี่ โอเค ว้าว มันมา โอ้โห ว้าว ทุกคน โอเค ฝากน้องๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย